มีความคิดเห็นยังไงครับ
ก็ถือว่า 3-1 ก็เหมาะสมนะครับ แล้วก็ต้องชมเชยลูกทีมทุกคนนะครับ ที่เราได้เร็ว แล้วก็ ชื่นชมนครพนม
ครับ
นะครับ วางบอลดีมาก เป็นทีมที่มีอนาคตนะครับ เรา มาแก้เกมตอนครึ่งหลัง
ครับ
นะครับ แล้วนครพนมก็มีโอกาสหลายครั้งเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ประตูหนึ่งเลยเราก็ตามแทคติกเราได้แล้วก็เราได้ประตูเร็วมาก เราได้มา เป็นถือว่าเป็นโชคของสุรินทร์ด้วยนะครับ
ครับ ก็ไม่ทราบว่าช่วง เล่นครึ่งหลังนี่เห็นแผ่วๆไปไม่ทราบว่า
ออกครึ่งหลังเนี่ยเราพอบอลรับมันต้องไล่นะครับไอ้เรื่องล้ากันเนี่ยมันก็ว่าบางทีโดนปะทะอะไรมาเจ็บกล้ามเนื้อกันเนี่ยฮะ
ครับ
มันก็ถือว่าวันนี้ก็ไล่กันทุกคนนะครับบอลที่เราไล่กองกลางเขาถ้าจะดูว่าเราไปรับถึง6-7 ตัวไปวิ่งตัดกลางไม่ให้เขา
ครับ
ชิ่งทำชิ่งบอลเพื่อเข้าไปทำประตูได้ฉะนั้นมันถือว่าก็เป็นไปตามเกม
เพราะท่าน
เป็นเต็มเทคนิคที่วางไว้
อยากให้ท่านแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับทีมเชียร์สุรินทร์นะครับ
ก็ดีครับทีมเชียร์สุรินทร์ดีมากนะครับเป็นแฟนคลับที่ตามมาตลอดไปเตะนอกบ้านก็ได้พวกเขาทำให้เรามีกำลังใจชื่นใจครับขอบคุณแฟนคลับของ
ครับ ครับ
เชียร์สุรินทร์ครับขอบคุณมากครับ
เหนียวแน่นมากเลยครับ
ครับผม